ก็สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง เฟิร์สไทม์ นะวันนี้จะมารีวิว ของเล่นไดโนเสาร์นะครับตัวนี้นะเป็น ทีเร็ก นะครับจากภาพยนตร์เอ่อ Jurassic World นะนี่นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ ของเล่นตัวเนี้ยมัน มีจุดเด่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกล่องให้ดูก่อนนะกล่องหน้าตาแบบนี้นะนี่นะครับกล่องถ้าเราซื้อมาจะหน้าตาแบบนี้นะราคาที่ผมซื้อจากร้าน Toys R Us จาก เมกะบางนานะราคาตัวนี้อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นของเล่นที่ราคาแพงนะราคาสูงเลยเพราะว่าเป็นของเล่นลิขสิทธิ์ด้วยแหละแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีนะอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับพอดีซื้อมาให้น้องเฟิร์สเล่นแหละน้องเฟิร์สก็ชอบ ทีเร็ก นะชอบไดโนเสาร์นะครับเรามาถึง detail ก่อนเลยนะครับไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้นะมันเป็น ทีเร็ก แล้ว detail ของของงานเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมครับอ่ะถ้าดูกันชัดๆเนี่ย detail มันดีมากๆเลยนะฮะ รายละเอียดการทำเนี่ยไอ้จุดขาวๆนี่คือ อผมทาสีแล้วก็ ไปโดน สะบัดแปรงไปโดนนะเพราะว่าทาสีใกล้ๆกล่องของเล่นนะครับนี่นะ อ่ะ แล้วก็ นี่เดี๋ยวให้ดูใต้ท้อง อ่าเนี่ยเห็นไหม detail เขาทำมาแบบดีมากเลยนะครับ เฉดสีต่างๆเนี่ยทำมาจนแบบเรารู้สึกว่าเออมันก็คุ้มค่านะราคานี้มันรู้สึกว่า แข็งแรงนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าดีนะไม่รู้สึกว่าเสียดายเงินนะราคานี้ก็ได้ของเล่นที่คุณภาพสูงนะตกเนี่ยไม่มีแบบงองแงเลยนะครับไม่มีพังไม่มีอะไรเลยนะพลาสติกแข็งมากนะอ่ะวิธีการเล่นนะครับเล่นยังไงเจ้าตัวนี้นะวิธีการเล่นก็คือส่วนหางเนี่ยมันจะหมุนได้นะหมุนได้เพื่อที่ขาเนี่ยเขาจะขยับแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีเสียงกระทืบเท้าเวลาเท้าลงพื้นอ่ะนะ อ่าแล้วก็ด้านบนนะครับตรงนี้ นี่ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนี่ปุ่มกดเพื่อที่จะ ยกหน้าขึ้นมาแบบนี้ นี่ยกหน้าขึ้นมาขู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเราจะแบบ ยกขึ้นยกลงแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงนะ อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู detail ในปากนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู detail ในปากในปากเนี่ยเป็นเขี้ยวนะครับแต่ว่าเป็นเขี้ยวที่เป็นยางนะไม่ใช่เป็นเขี้ยวแบบ แข็งๆนะครับเป็นเขี้ยวยางนะเนี่ย เป็นเขี้ยวยางทั้งบนทั้งล่างเลยนะแล้วก็รายละเอียดในปากเนี่ย พวกลิ้นหรือว่าเพดานปากเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ได้เป็นพลาสติกแบบ เกรดไม่ดีนะนี่นะ ถ้าน้องๆจะซื้อมาเล่นนะรู้สึกว่าคุ้มค่านะดูดวงตาดูแววตาเนี่ยแบบสมจริงมากนะครับดู ดูดุดันอ่ะเนี่ยดูจากด้านหน้าเห็นไหมนี่นะ โอเคแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงแล้วก็เล่นง่ายนะเนี่ยจับโยกขึ้นโยกลงอย่างนี้ก็มีเสียงนะไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็กดก็มีเสียงนี่ละ เนี่ย กดตรงนี้ก็มีเสียง แล้วก็โยกขึ้นตรงนี้ก็มีเสียง อ่ะ แล้วส่วนตรงไหนที่มันอันตรายเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบเอ่อเป็นยางนิ่มๆมานะเนี่ยอย่างเช่นแขนเนี่ย แขนทีเร็กเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งเหมือนกับ body นะมันจะเป็นยางแบบนิ่มๆอย่างนี้นะครับ นี่ยางนิ่มๆอย่างนี้เห็นไหมนี่ ยางอ่อนๆแล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะครับตัวหัวเข่าตัวขาเนี่ยก็เป็นจอยแบบทำดีอ่ะ นี่นะแล้วก็เดินหน้าถอยหลังตัวขาเนี่ยก็บิดงอได้เพราะว่าตอนอยู่ในแพ็กเกจมันไม่ได้ยืนมาแบบนี้นะตอนอยู่ในแพ็กเกจมันมามันจะพับขามาแบบ พับขามาแบบอย่างเงี้ยนะแล้วก็พอเราแกะออกมาจากแพ็กเกจมันแล้วก็มาดัดขา เนี่ยขาทั้งสองข้างนะครับ detail ดีนะ ฝั่งนี้ด้วยนะ นี่ เหมือนกันเลยมีหัวเข่ามีอะไรเงี้ยนะแล้วก็ส่วนหางที่เป็นแบบกลัวแบบน้องๆจะไปแหลมคมจะไปแทงกันอะไรเงี้ยนะก็เป็นยางนะครับปลอดภัยนะเป็นยาง นิ่มๆเป็นยางอ่ะไม่ได้แข็งนะไม่ได้แข็งเหมือนตัว ตัวหางนะ นี่ ส่วนตัวผมก็มองว่ารายละเอียดอ่ะค่อนข้างดีนะรายละเอียดดีกว่าของเล่นทั่วไปนะนะเคยมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นธรรมดานะร่วงแตกไปแล้วนะครับส่วนตัวเนี้ยร่วงกี่ทีก็แข็งแรงนะอ่ะแล้วก็ detail อื่นๆก็คือตัวนี้จะใส่ถ่านนะด้านล่างเนี่ยจะใส่ถ่านแล้วก็มีลำโพงอยู่ตรงนี้เสียงก็ค่อนข้างชัดเจนนะเวลาเรากดก็เสียงคมดี ก็ detail ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจอ่ะอยากจะซื้อไดโนเสาร์ของเล่นไดโนเสาร์อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าของแท้หรือเปล่านะครับของแท้ก็ซื้อจากร้านที่มันน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ ใต้เท้าเดี๋ยวมันจะมีนี่นี่นี่ใต้เท้ามันจะมีตราสัญลักษณ์ของ Jurassic World อยู่เห็นไหมนี่ Jurassic World ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละเป็นแพ็กเกจนะส่วนเท้าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็น detail ของเท้าไหมมันไม่ใช่ พลาสติกมาแปะกันปกตินะครับมันเป็น ขึ้นรูปมาอย่างดีนะ detail งานค่อนข้างดี ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะก็ไปหาซื้อได้ใน Shopee ก็ถูกกว่านี้นะใน Shopee ผมดูก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเองนะครับ สองพัน กว่าบาทของเล่นคุณภาพสูงแบบนี้ผมคิดว่าถ้าเด็กๆคนไหนชอบ detail หรือว่ารายละเอียดอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็ไปลองไปหาซื้อกันได้นะ ก็ น่าสนใจดีนะครับถือว่าคุ้มค่าแข็งแรงดีอ่ะไม่กองแก๊งนะครับแล้วก็ตกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยก็ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับก็อย่าลืมนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากให้รีวิวของเล่นอะไรหรือว่าอยากจะให้น้องเฟิร์สทำคลิปอะไรนะครับก็แนะนำกันได้นะเพิ่งหัดทำช่องใหม่นะครับก็อยากมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ